สมอง เป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกาย หากสมองได้รับการดูแลรักษาที่ดี ย่อมเป็นผลดีต่อสุขภาพของคนคนนั้น โดยหลักการทำงานของสมองมีใจความสำคัญอยู่ที่เซลล์สมองที่มีอยู่กว่า หนึ่งแสนล้านเซลล์สมอง และในแต่ละเซลล์จะมีเส้นใยประสาทติดต่อกับเซลล์สมองอื่นเป็นหมื่นๆเส้นใย โดยการทำงานของเซลล์สมองจะมีเยื่อไมอิลิน ซึ่งเป็นเยื่อไขมันที่ห่อหุ้มแอกซอนทำให้หนาขึ้น ส่งผลช่วยให้ข้อมูลสามารถส่งผ่านได้เร็วขึ้น โดยยืดระยะทางการเหนี่ยวนำของประจุไฟฟ้า โดยการกระโดดจากปมหนึ่งไปอีกปมหนึ่ง ซึ่งจะทำให้การถ่ายเทประจุไฟฟ้าไปได้ไกลมากขึ้นในเวลาเท่าเดิม มีความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที กล่าวคือทำให้เซลล์สมองมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง และปัจจุบันด้วยสภาวะอันหลากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นอายุ วิถีการดำเนินการใช้ชีวิต ทำให้สมองเราทำงานหนักทุกวัน เราจึงต้องบำรุงรักษาสมองของเราให้ว่องไว ฉลาดปราดเปรื่องไปนานๆ ใครที่เริ่มหลงหลงลืมลืมๆทั้งที่ยังหนุ่มยังสาว ต้องรีบดูแลสมองของคุณโดยด่วน อเลอไทด์คือทางลัดที่จะช่วยตอบโจทย์ในการบำรุงและกระตุ้นสมอง เพื่อให้สมองคงทำงานอยู่อย่างมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด ด้วยคุณสมบัติจากสารสกัดอันทรงคุณค่า อาทิ Bacopa Monnieri Extract ซึ่งมีสารซาโปนิน bacoside เอ แอนด์ บี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์สมอง มีผลกระตุ้นความจำและการเรียนรู้ ช่วยให้เด็กมีการพัฒนาการทางด้านสมอง และสติปัญญาการเรียนรู้ดีขึ้น และยังมีฤทธิ์ในการป้องกันการถูกทำลายของเซลล์ประสาท ยับยั้งเอนไซม์อะซิทิลโคลีน ซึ่งสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในกลุ่มผู้สูงอายุได้อีกด้วย Soy Protein Isolate หรือโปรตีนจากถั่วเหลือง ช่วยให้เพิ่มสมรรถภาพให้สารสื่อประสาท Neurotransmitter ทำงานได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ช่วยกระตุ้นการเกิดสารโดพามีน ซึ่งช่วยทำให้สมองตื่นตัว และสามารถเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารได้ดีขึ้น โคลีนไบตาเตรตเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารสื่อประสาทอะเซทิลโคลีน มีหน้าที่กระตุ้นความจำของสมอง น้ำมันปลาประกอบด้วย หนึ่ง กรดไขมันโอเมก้า สาม แบ่งออกเป็น อี พี เอ และ ดี เอช เอ เป็นหลัก และ สอง กรดไขมันโอเมก้า หก โดย Alertide จะเน้นเฉพาะน้ำมันปลาที่มีส่วนประกอบของ ดี เอช เอ สูง ซึ่ง ดี เอช เอ นั้นมีความสำคัญในการเพิ่มเยื่อไมอีลินในเส้นประสาทให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การส่งกระแสไฟฟ้าในเซลล์ประสาทให้ดียิ่งขึ้น แอล ไทโรซีน เป็นสารสื่อประสาทที่มีความสำคัญลำดับต้นๆ โดยจะกระตุ้นการทำงานของฟีนิลอะลานีนในการส่งเสริมการทำงานของต่อมใต้สมอง กระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมน ช่วยให้อารมณ์ดี คลายความเครียด ฟื้นฟูความจำ แอล ทีอานีน เป็นกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการจดจำ โดยมีกลไกการทำงานสองส่วน คือ หนึ่ง กระตุ้นการผลิตคลื่นสมองชนิดอัลฟา ซึ่งเป็นช่วงคลื่นสมองที่กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้ และจดจำได้อย่างรวดเร็ว สอง ผลิตกาบา สารอาหารที่ทำหน้าที่เป็นสารสื่อประสาทประเภทยับยั้ง โดยกาบาจะทำหน้าที่รักษาสมดุลสารเคมีในสมองที่ได้รับการกระตุ้นให้เข้าสู่ภาวะผ่อนคลายและนอนหลับสบาย เบต้ากลูแคน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญในการป้องกันระบบประสาทและเซลล์สมองจากความเครียด ทอรีน เป็นกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองและระบบประสาท นอกจากนี้ยังมีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง ซึ่งเป็นกลุ่มวิตามินที่สำคัญในการขับเคลื่อนระบบประสาทและเซลล์สมองอีกด้วย อเลอไทด์ จึงเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยุคใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ช่วยเรื่องความจำและการเรียนรู้ การสร้างความจำ รักษาความจำ รวมถึงช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสียหายหรือเสื่อมสภาพให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ขึ้น อเลอไทด์